เราอยู่ในโลกต้องมีอุปสรรค ต่างคนต่างเกิดมาตามกรรมของตัว บางครั้งเราไม่ไม่ไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่ากรรมอะไรบ้างที่เราทำมา ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น คิดดูสิพระพุทธเจ้าเคยพูดถึงคนที่ภาวนาแล้วได้ระลึกชาติ สี่สิบกัป คิดดูสี่สิบกัปมันนานมาก กัปหนึ่งก็เท่ากับจักรวาลอันหนึ่ง อย่างจักรวาลของเรามัน กี่พันล้านตอนนี้กี่พันล้านปี ยังไม่ถึงกัปหนึ่ง แต่ท่านบอกว่าคนที่ระลึกชาติได้สี่สิบกัปนั้น ความจำก็สั้น การระลึกชาติก็สั้น ไม่สามารถที่จะรู้ รายละเอียดของกฎแห่งกรรม กฎแห่งเหตุผล นับประสาอะไรกับพวกเราเราที่ระลึกระลึกถึงเมื่อวาน หรือวันก่อนมันก็ยังไม่ค่อยแจ่มชัด เพราะฉะนั้นต้องยอมรับ ท่านผู้รู้ทางรู้ของท่าน เราก็เอาความความรู้ของท่านมามายืม เพื่อจะให้ปลอบใจว่าเราเกิดมาเราก็ไม่รู้ เกิดมามีอุปสรรคจะมีอุปสรรคอะไรบ้าง ทั้งสุขภาพเอ่ยทั้ง สิ่งแวดล้อมเอ่ย แต่ท่านบอกว่าอย่าให้ ให้อุปสรรคเหล่านี้กีดขวางจนเรา หมดกำลังใจ โอกาสที่จะสร้างความดีก็มีอยู่ <coughs> เพราะสิ่งที่เราประสบในโลกนี้ บางอย่างก็มาจากกรรมเก่า อีกส่วนหนึ่งมาจากกรรมใหม่แต่กรรมใหม่นี่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเป็นไปตามกรรมเก่า หมายความว่าเรามีอิสระในปัจจุบัน บางสิ่งบางอย่างเราเลือกได้ เรายังอยู่ในโลก ทำงานในโลกอยู่ในครอบครัวให้ถือเป็นโอกาสที่จะสร้างบารมีก็แล้วกัน สิ่งที่ทำงานสิ่งในครอบครัวจะเป็นตามที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเราถือเป็นโอกาสที่จะสร้างบารมีได้ขันติก็ได้ สัจจะก็ได้ เมตตาก็ได้มันทำได้หลายอย่าง ตรงนี้กฎแห่งกฎแห่งกรรมมันก็เปิด เปิดให้เรา มีโอกาสที่จะ พ้นออกมาได้ ก็แค่จะอยู่ในโลกมันก็มีแต่อุปสรรค คนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเขามีอุปสรรค มีพระสูตรอันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทีนี้พวกบริวารก็มาด้วย ท่านก็ถามมันมีเคยมีคนมาบอกว่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสอย่างนั้นตรัสอย่างนี้จริงไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่จริง พระเจ้าปเสนทิโกศลจะพยายามค้นหาดูใครเป็นคนที่เอาสิ่งที่ไม่จริงเข้ามาใน ในพระราชวัง พระองค์จะได้ก็ไม่ได้เรื่อง แต่ลูกชายของตัวเองก็คิดอย่างเดียวอยากจะให้พ่อ ไป ตัวเองจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อ เรียกว่ามีปัญหารอบด้านนี่ขณะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ก็ไม่ได้สมหวังหลายอย่าง แต่มาเทียบ กับชีวิตของพระของชีวิตของนักนักบวชและนักปฏิบัติ มันคนละเรื่องไป แต่ถึงแม้ว่าถึงยังยังมีอุปสรรคอยู่ในการปฏิบัติก็ยังว่า เรื่องสุขภาพร่างกายเอ่ย นิสัยที่ฝึกในจิตใจของเราต้องต่อสู้ แต่ต่อสู้เพื่ออิสระ เพื่อใจใจของเราอิสระเสรีได้ บางคนก็เห็นว่ามันมากเกินไป แต่ความทุกข์ในโลกมันไม่มากเลย อย่างน้อยทางทางของท่านมีองค์แปด ทางของโลกมีมีขันมีกี่พันแปะ กี่พันองค์มันคดไปคดมาคดไปคดมาจน หลงเลย ทางของท่านเป็นทางตรง เพราะฉะนั้นถึงจะยากแต่ถ้าว่ามันยากเพื่อจะ เกิดความสุขที่เป็นอิสระเสรีพ้นจากเหตุผลได้ที่ท่านเรียกว่านอกเหตุเหนือผล พระนิพพานนั้นอิสระเต็มที่ แต่ทางที่จะไปนั้นก็มี มีขั้นมีตอน มีสิ่งที่จะต้องทำบางทีก็ต้องฝืนใจ อย่างท่านบอกว่าลักษณะของปัญญา ผู้มีปัญญาคนหนึ่ง สิ่งที่ตัวเองชอบทำแต่ว่าจะให้ผล ไม่ดีในระยะยาวก็รู้จักห้ามจิตใจของตัวเองได้ ไม่ให้ทำ บางสิ่งบางอย่างไม่อยากทำ แต่ว่าเรารู้อยู่ว่าจะให้ผลดีในระยะยาว เราสามารถที่จะปลุกใจของเราให้ยินดีที่จะทำได้ นี่ปัญญา ทุกขั้นทุกตอนในการปฏิบัติ ต้องใช้ความคิด ต้องใช้ปฏิภาณ อย่างเช่นเราจะทำทาน บางคนก็เอาง่ายๆที่เขามีสังฆทานสำเร็จรูปมา ไม่ต้องคิดอะไรมากลงไปซื้อ แล้วก็ถวายกันหมดเรื่องแต่คนที่อยากจะเอาเป็นทานบารมีจริงๆก็ต้องคิดว่า สิ่งไหนที่เราจะถวายสิ่งไหนที่จะให้ ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด นั่นต้องใช้ความคิด แต่เมื่อให้แล้วมัน ความซาบซึ้งก็มากเข้า การทำสมาธิก็เช่นเดียวกัน ต้องใช้อุบายทำยังไงใจของเราที่มัน พยศอยู่ ทำไมจะให้มัน ราบคาบลงไปได้ใจที่ฟุ้งซ่านทำไมจะยังไงจะให้สงบ กิเลสทั้งหลายนิวรณ์ทั้งหลายเราจะต่อสู้ยังไงบ้าง ท่านก็ให้อุบายมาแต่เราต้องใช้อุบายของเราด้วย มันจึงจะสำเร็จ ส่วนการเจริญ ปัญญาก็เช่นเดียวกัน ยังคิดถึงว่า อาจารย์มหาบัวพูดถึงว่าการพิจารณาทุกข์ ท่านก็จะถามคำถามที่แปลกประหลาด ว่าทุกข์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร่างกายไหม ทุกข์มีเจตนาไหม มีรูปร่างมีสีมีสันอะไรบ้างซึ่งฟังแล้วก็แปลกๆอยู่แต่เราพอเราพิจารณาดูว่ามันก็ ลึกซึ้ง ก็ความคิดของเราความเข้าใจผิดของเราเกี่ยวกับทุกข์มันมากต่อมาก บางสิ่งเราสร้างมาตั้งแต่สมัยเด็กๆที่ยังไม่รู้เดียงสายังไม่รู้ภาษา ตอนนั้นก็ต้องต่อสู้กับทุกเวทนาเหมือนเหมือนกัน แต่ความเข้าใจของเด็กมันก็ยังฝังอยู่ในจิตใจของเรา เราจะขุดให้มันออกได้เราก็ต้องถามแปลกๆ แต่ไม่ใช่ว่าถามคำถามวันนี้ก็จะได้ผลอันเดียวกันกับพรุ่งนี้บางที่ถามแล้วได้ผลดีวันนี้พรุ่งนี้เอาใจก็เฉยๆไม่ทราบซึ่งอะไรคำถาม เราต้องต้องคิดขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ บางสิ่งบางอย่างเพียงเราทำตามที่ท่านสั่งบางสิ่งบางอย่างเราต้องใช้ปฏิภาณของเจ้าของ จึงจะสำเร็จได้ เรียกว่าต้องต่อสู้หลายด้านหลายอย่าง แต่มันคุ้ม ฝ่ายโลกนั้นบางทีต่อสู้แล้วมันไม่คุ้มเลย เพราะฉะนั้นเราต่อสู้เพื่อจะชนะกิเลสนั่นดีที่สุด เป็นหนทางที่จะให้เราพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายได้